ความตายเป็นสิ่งที่เกิดกับทุกคนอย่างแน่นอน จะช้าจะเร็วก็ต้องตาย ต่อให้เรามีทรัพย์สมบัติ มากมายสักเพียงใด ก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ แต่สิ่งที่จะติดตัวเราไปเนี่ย ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์อันประเสริฐ จะซื้อเสื้อผ้า จะซื้อยารักษาโรค จะซื้อสิ่งต่างๆก็ต้องใช้เงิน ในยุคสมัยนี้ชาวโลกจึงให้คุณค่าแก่ทรัพย์สินเงินทองมากนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ให้คุณค่าแก่เรา หลายคนก็เข้าใจว่าถ้าเรามีเงินมากเนี่ย เราน่าจะมีชีวิตที่ดีมีความสุข นะ ในยุคสมัยนี้คนก็เลยให้คุณค่าของทรัพย์สมบัติกันมากนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราใช้ในการอำนวยความสะดวกต่างๆ อยากจะไปท่องเที่ยว อยากจะทำอะไรสมัยนี้ก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น ชาวโลกจึงให้คุณค่าแก่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะ แต่เรื่องทรัพย์สมบัติเนี่ย มันก็ให้คุณค่าแก่เรา ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้น เมื่อใดที่เราต้องจากโลกนี้ไปนะ เราก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้ นะมันเป็นของของโลก หรือว่ามันเป็นของของเรา นะ ที่ว่าบ้านก็ชื่อเรา รถก็ชื่อเรา บัญชีธนาคารก็ชื่อเรา ที่ดินก็ชื่อเรา มันเป็นของของเราจริงหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นของของโลก ถ้าคืนนี้เราต้องล้มตัวแล้วเราจากโลกนี้ไปนะ เราเอาอะไรติดตัวไปได้บ้าง บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ คนที่เขาอายุน้อยกว่าเราเนี่ยต้องจากโลกนี้ไปก่อน มีไหม ก็เป็นตัวอย่างให้เราเห็นกันมาก ความตายเป็นสิ่งที่เกิดกับทุกคนอย่างแน่นอน จะช้าจะเร็วก็ต้องตาย และเมื่อที่ต้องจากโลกนี้ไปเนี่ย ต่อให้เรามีทรัพย์สมบัติ มากมายสักเพียงใด ก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้ บาทเดียวก็เอาไปไม่ได้ แม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ย ก็เอาไปไม่ได้ ก็ต้องทิ้งไว้ที่เชิงตะกอน แต่สิ่งที่จะติดตัวเราไปเนี่ย ก็คือสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์อันประเสริฐ หรือบุญบารมีธรรมนั่นเอง มันเป็นของสากล มันเป็นสิ่งที่จะติดตัวเราไปตลอดกาล ก็เหมือนทางโลกเนี่ย เรามีทรัพย์สมบัติ มีทรัพย์ทางโลก แล้วก็บางคนก็มีหนี้มีสิน เวลาเราอยู่ในวัฏฏะสงสารเนี่ย สิ่งที่เราเคยทำคุณงามความดี เป็นบุญกุศล เป็นอริยทรัพย์ไว้เนี่ย มันจะก่อให้เกิดเป็นพลังงานด้านสว่างอยู่ด้านบน และสิ่งที่เราก่อการเบียดเบียน ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อนน่ะ มันจะก่อให้เกิดเป็นวิบากกรรม เป็นพลังงานด้านมืดอยู่ด้านล่าง ทุกคนมีทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืดในใจเหมือนกันทั้งสิ้น ถ้าเข้าถึงสภาวะละเอียดเนี่ยของญาณทัศนะ จะพบเลยว่า เราเนี่ย มีวิบากกรรมมันเป็นพลังงานความมืดที่รายล้อมอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยไม่มีอะไรบังเอิญเลย เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ได้สะสมไว้ วิบากกรรมมันจะคอยให้ผลต่างๆ ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดีก็ตาม เพราะฉะนั้นเหมือนทางโลกฝากไว้ในธนาคาร ทั้งพลังงานที่ดีและก็พลังงานด้านมืด สองอย่างนี้มันถ่วงกันอยู่ ถ้าเรามี บุญกุศลมีพลังงานด้านดีมากกว่า มันก็จะมีกำลังมากกว่าในการดึงวิถีของดวงจิตเราเนี่ยให้ลอยขึ้นสูง ท่องเที่ยวไปในสุคติภูมิ จริงๆมิติภพภูมิต่างๆมันก็เกิดจากใจของเราเนี่ยแหละนะเกิดเป็นภพขึ้นมาเป็นภูมิขึ้นมา ก็มาจากวิบากกรรมหรือสิ่งที่เราทำไว้เนี่ย แต่ถ้าเรามีพลังงานด้านมืด ตัวหนักมากกว่าไอ้สิ่งนี้เหมือนลูกตุ้มอ่ะมันจะดึงให้วิถีของเราตกต่ำไปเรื่อยๆจมสู่ทุกขติภูมิ จะลงไปลึกแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความหนักที่เราได้ทำไว้ ซึ่งความหนักหนาสาหัส ของ วิบากกรรมเนี่ย หนักหนาสาหัสมาก ครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มีพราหมณ์ ให้ลูกน้อง ไล่จับแพะ มาบูชายัญ พอจับได้เนี่ย แพะมันก็ ดีใจโลดเต้น จากนั้นมันก็ร้องไห้เสียใจ พอพราหมณ์เห็นพราหมณ์ก็แปลกใจว่าถามแพะว่าเกิดอะไรขึ้น สมัยนั้นคนกับสัตว์เขาสื่อสารกันได้ แพะก็บอกว่าที่ข้าพเจ้ารู้สึกดีใจนะ เพราะว่าชาตินี้ เป็นชาติสุดท้ายที่จะถูกตัดคอจะพ้นสักที แต่ที่ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจนะ ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจแทนท่านนั่นแหละ อ้าวเสียใจแทนเราทำไมล่ะ ก็เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วเนี่ย ข้าพเจ้าก็เป็นแบบท่านนั่นแหละ คือจับแพะบูชายัญ เชือดคอ ตัวหนึ่ง เมื่อละจากโลกนั้นไปเนี่ยกรรมที่ได้ทำไว้เนี่ย ทำให้ตกสู่นรกภูมิ เสวยความเผ็ดร้อนทุกข์ทรมานอย่างยาวนาน ถูกไฟในนรกเผาอย่างยาวนาน กว่าจะได้ค่อยๆลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา เศษกรรมตรงนั้น มาชดใช้ ก็ต้องถูกเป็นแพะเนี่ยแล้วถูกเขาฆ่าตัดคอ มาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติ ทำแค่ครั้งเดียวเนี่ยแต่ดูวิบากกรรมที่ต้องเสวยเนี่ย มันหนักหนาสาหัสกว่ามาก ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ห้าร้อย ข้าพเจ้าจะพ้นสักที โดนจนจำได้อะ เพราะโดนต่อเนื่องต่อเนื่องเกิดมาแล้วก็โดนก่อมาแล้วก็โดน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ว่า เลือดที่เราต้องหลั่ง เพราะถูกเขาฆ่าตัดคอเนี่ย เคยเกิดเป็นวัวเป็นควายถูกเขาฆ่าตัดคอ เคยเกิดเป็นแพะเป็นแกะ ถูกเขาฆ่าตัดคอ เคยเกิดเป็นหมูหมากาไก่ถูกเขาฆ่าตัดคอ เคยเกิดเป็นคนเนี่ยเป็นโจรทำผิด ถูกเขาฆ่าตัดคอ คิดดูเด็กจะต้องทุกข์ทรมานขนาดไหน เลือดที่ต้องหลั่งเพราะถูกเขาฆ่าตัดคอเนี่ย มากมาย ยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ น้ำในมหาสมุทร มหาศาลขนาดไหน แต่ตอนระยะเวลาที่ พวกเราเนี่ย หลงติดอยู่ในวัฏฏะสงสารเฉพาะภพชาติที่ถูกตัดคอเนี่ยเลือดที่ต้องหลั่งเมื่อนำแต่ละชาติมารวมแล้ว มากกว่ามหาสมุทรทั้งสี่ มันจะหนักหนาขนาดไหนนี่ภพชาติเนี่ย เพราะฉะนั้นในวัฏฏะสงสารเนี่ยมันเป็นไฟที่แผดเผาสรรพสัตว์ ให้เสวยความเผ็ดร้อนทุกข์ทรมาน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ไงว่า ถ้ามีคน เขามาข้อเสนอเราเนี่ย เอาหอก ปักที่กลางอกเนี่ย ท่านทั้งหลายว่าจะทุกข์ทรมานขนาดไหน ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ วันละสามครั้ง เช้ากลางวันเย็น ไม่ใช่วันเดียวนะ ทุกทุกวัน เป็นเวลาร้อยปี หอกปักเนี่ยวันละสามครั้ง ทุกวันเป็นเวลาร้อยปี จะทุกข์ทรมานขนาดไหน แต่หลังจากนั้นจะรู้แจ้งอริยสัจสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ควรรับข้อเสนอของเขา ท่านทั้งหลายจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร ตราบใดที่ยังไม่พบพระสัทธรรม ไม่แทงตลอดความจริงของธรรมชาติไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่เนี่ย เราจะต้องเสวยความทุกข์ทรมานที่หนักหนาสาหัส กว่านี้อีกมาก นี่คือโทษภัยในวัฏฏะสงสาร มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ถ้าท่านทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วระลึกชาติได้นะ จะกลัวในวัฏฏะสงสารมากจะไม่กล้าทำความชั่วเลย แต่เกิดแล้วมันลืมไง พอมันลืมมันก็หลงทำกรรมต่อ ตายไปก็ไปเสวยความทุกข์ในนรกอีก ยาวนานกว่าจะได้ค่อยๆผุดขึ้นมา ได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ทุกที ยิ่งโอกาสที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราได้พบพระพุทธศาสนา ยิ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยากในโลก พระพุทธองค์ตรัสว่าเนี่ย สมมุติว่า โลกเนี้ย เต็มไปด้วยน้ำเป็นผืนเดียวกัน โลกเนี้ยถูกน้ำท่วมทั้งโลกเลย มีแอกไม้ไผ่อยู่อันหนึ่งมีห่วงอยู่ตรงกลาง ตกลงไปในน้ำ ถูกน้ำพัดพาไปในทิศต่างๆ มีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง ตาบอดทั้งสองข้าง ร้อยปีนะ จะโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง โอกาสที่เต่าตัวนั้นน่ะร้อยปีจะผุดขึ้นเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง แล้วหัวคล้องแอกไม้ไผ่อันนั้นพอดี แทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย ฉันใด โอกาสที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก โอกาสที่พระสัทธรรมจะแพร่หลายไปทั่วโลก โอกาสที่เราท่านทั้งหลายจะได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา โอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้มีศรัทธาที่จะฟังธรรมปฏิบัติธรรม ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยากเย็นเช่นนั้น ปัจจุบันถึงแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว แต่พระสัทธรรมก็ยังดำรงอยู่ ทรงประทานมรดกธรรมอันล้ำค่า ไว้ให้แก่ชาวโลก หนทางที่จะปลดเปลื้องตน จากความทุกข์ทรมานทั้งปวง พบกับความสงบสุขที่แท้จริง คือพระนิพพานได้ ท่านทั้งหลายว่าจะมีกิจอันใดที่มันสำคัญกว่านี้ การรู้แจ้งอริยสัจสี่ หลุดพ้นจากเพศภัยในวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นโอกาส ของพวกเราทุกคน เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ย จะเป็นยังไงแต่ปัจจุบันเนี่ย เราทำได้เต็มที่หรือยัง โอกาสที่เรามาพบพระพุทธศาสนาได้ปฏิบัติตามธรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยยากในโลก เราไม่รู้หรอกว่าเราจะมีชีวิตอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ย คืนนี้ เมื่อล้มตัวนอนเราอาจจะไม่ได้ลุกมาอีกก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปนะ เราได้เข้าถึงสิ่งที่มันเป็นสาระประโยชน์อันสูงสุดหรือยัง พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย ผู้ที่เห็นโลกตามความเป็นจริง แม้มีชีวิตอยู่เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่ง ก็ประเสริฐกว่าผู้ใช้ชีวิตมาร้อยปีแต่ยังหลับไหลอยู่ มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะมีชีวิตอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันไม่สำคัญหรอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะทำอะไรไว้ เราจะก่อเวรก่อภัยอะไรไว้ มันสำคัญที่ปัจจุบันว่าเราจะตื่นขึ้นมาหรือยัง เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงหรือยัง สามารถปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าหลุดจากการยึดมั่นถือมั่นหรือยัง มันสำคัญที่สุดคือปัจจุบันธรรมนี่แหละ ตั้งใจให้ดี ศึกษาปฏิบัติธรรม สิ่งนี้แหละมันจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ตลอดกาลนานได้ ก็พอ สมควร แก่เวลา ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ